อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย
คือแตงโมฝั่งแตงโมก็มีหนึ่งคนมีหนึ่งคนก็ตรงนี้อะไรครับ
แตงโม มีหนึ่งคน คือคนยืนตรงกลางยืนซ้อน
คนอยู่ตรงกลางมีหนึ่งคน
ครับผม
แล้วก็ฝั่งนี้ทุเรียน
ฝั่งนี้มีอีกหนึ่งคนครับ
ก็มีหนึ่งคน วิธีการโยนก็คือโยนนี่ห้ามโยนไปฝั่งโน้นคอไปเลยครับ
คือโยน
ไอ้นี่ก็ใส่50 ตังค์อย่างโป่งอะคอแข็งเลยนะ
ก็ต้องโยนมาสู่คนกลาง
โยนมาให้คนกลาง
นะโยนมาสู่คนกลางและคนกลางนี้ต้องโยนกลับมาที่ฝ่ายทุเรียน
คนกลางก็โยนไป ครับผม
ระหว่างนี้ทุเรียนก็จะโยนมาคนกลาง
ก็ โยนสวนกันเลย
คนกลางก็โยนไปฝั่ง
หลังจากนั้นก็จะโยนพร้อมๆกันเลยครับ
อ๋อคือโยนยังไงก็ให้หมาคนกลางนี่แหละ
โยนสวนกันไปเลย
ครับผม
นะเอาทั้งหมดกี่ลูกฝั่งละ
20 ลูกครับ
20 ลูก ต้องการ20 ลูกเจ้าหน้าที่จะคอยนับนะฮะคอยดูนะครับพร้อมไปโยนนะครับปั๊บปั๊บโยนแล้วครับ โอ้โห ปั๊บโอ้โหแม่เลยละกันแตงโมและทุเรียนโอ้โหแตงโมไปทุเรียนมานะครับสมาธิต้องดีมากสายตาต้องดีสมาธิต้องนิ่งโอ้โห ยังไงก็ได้ครับต้องอยู่ที่คนกลางนะครับจังหวะต้องอย่าพลาดเลยทีเดียว โยนทุกวันโยนทุกคืนทุเรียนแตงโมแตงโมทุเรียนครับ เอาละครับ โอ้โหโยนดีเหลือเกินปั๊บ แม่เลย อีก4 ลูก3 ลูกนะครับ อีกนิดเดียวแม่ปั๊บ ปั๊บปั๊บเข้าครับตัดต่อนะครับ ต้องมืออาชีพนะฮะนี่เหงื่อแตกเลยนะเนี่ยนี่ขนาดมืออาชีพที่
แม่ นะ ไม่มีพลาดเลยจังหวะดีมาก
โยนทุกวันเลยนะ จังหวะท้ายมีเสียไปนิดนึงเรารอจังหวะได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะใช้อะไรหยิบเฉพาะตรงก้านเขาจะมีจังหวะของเขานะโอ้โห
จังหวะดีมาก
เวลาดีมากนะครับ46 วินาที เอาละแข่งอย่างไรแข่งอย่างไรของเขา46ของเรากติกาเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
คนกลางมีเหมือนกันฝั่งแตงโมฝั่งทุเรียน
ครับ มีครับ
20 ลูกเท่ากัน
ครับ
46 วิ บวกให้เขาอีกเท่าไหร่ดี
เป็น
ก็
สัก1 นาที 10 วิแล้วครับ
นาที 10เอานะ1 นาที 10นะฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ พี่เต้ก่อนพี่เต้
ผมเชื่อมั่นในตัวเขาอ่ะ
เขาคนไหนไม่รู้
ไม่รู้
เชื่อมั่นว่า
<laughs> แต่คิดว่าได้ครับ
ได้โอ้โหเชื่อมั่นว่าได้ พี่เจี๊ยบครับ
หนูว่าไม่ได้
ไม่ได้เอาแล้วครับ
ถามพวกเดียวกันดีกว่า
คุณจิ้ง อันนี้ประเภทแบบ
พวกเดียวกันประเภทเดียวกัน
ทำได้เรียกพ่อ
โอ้โหอันนี้ไม่ได้ต่อเขาเรียกปรามาสเลยนะ
แล้ว
ลองตอบว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าได้เรียกพ่อเลย
ทำได้เรียกพ่อพูดจริง
พ่อ ฟังหมด
แล้วใครก่อน
ใครก็ได้ผมโยนก่อนไหมล่ะ
ก็ได้ใครก็ได้
ได้
ไม่รู้ละถ้าครั้งแรกนี่ได้1
ง่ายๆเลยอย่างงี้
นาที 10ก็จบไปเลย
ไม่มีทางเลย
โอ้ เอาละฮะทุเรียนและแตงโมหล่นไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมต้องขออนุญาตนิดนึงถ้าหากว่าหล่นขึ้นมาด้วยไม่เจตนานะฮะใช่เอาของกินมาโยนเล่นกันอาจจะมีพลาดบ้างพร้อม ไปเอาละครับโลกปั๊บยาปั๊บปั๊บโอ้โห โอ้โห ปั๊บปั๊บ เน่เอาไปโยนแล้วไป เร็วโยนเร็วมาแล้วครับอยู่ในเส้นอยู่ในเส้นปั๊บปั๊บเนี่ยใช้ได้ใช้ได้โอ้โห ว้าย เร็วอยู่ในเส้นอยู่ในเส้นอยู่ในเส้นว้าย เร็ว เร็วเร็ว เร็ว สั่นลงมาสั่นลงเร็วสั่นลงก่อน เร็ว เฮ้ยเร็วโยน เร็ว เฮ้ยเก่ง เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว หยามหน่อยดิหยามหน่อยดิหยามหน่อยดิ โอ้โห
อะไร โอ้
นี่ตลาดไหนฮะตลาดไหนครับ
ย บงน้ำบงน้ำออก
เดี๋ยว อีสงอีใสเหรอฮะ
พี่ สงสัยมันบาดทะยากระเบิก30,000ก่อนพี่
เขาให้อยู่ในกรอบระยะทางจะได้สั้นๆโยนถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อยแหม่ละ
มา ถอยไปทำไมอ่ะ
มันก็ยิ่งพุ่งเข้าไปใหญ่พุ่งมันก็ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลย
ฝั่งนี้ส่งดีตลอดฝั่งนู้นทำเป็นเล่นเป็นหัวกัน
โอ้โห
เห็นใจฝั่งนี้มั้ย
ฝั่งแตงโมใช้ได้ครับ
นี่เขาจะเรียกพ่อเนี่ย
เอาละโอ้โหไม่มีอนาคตเลยไม่มีอนาคตครั้งแรกนะครับไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วางแผนใหม่ครับดูแผนใหม่ครับว่าเขาจะวางแผนยังไงครับ
ปั๊บ
นี่ปั๊บรับปั๊บ
ปั๊บ
นี่แปลว่าอะไรครับ
ปั๊บ
ตรงนี้อย่างนี้
เมื่อกี้เห็นผมไหมผมไม่ได้รับสองมือนะโยนมาผมปัดเลย
โอ้โห
โยนเลยโยนเลยสลับกันให้ขวาซ้ายเพื่อมาหนึ่งสองสาม ปั๊บดิ
อ๋อนี่ลงเลย
มันต้องอย่างนี้อย่างนี้ไง
เดี๋ยวคู่นี้พอไหวครับแต่อันนี้แหละครับ นี่ก้อน
รับไปอะไรอ่ะรับอะไร
ถอยไปเรื่อยยิ่งถอยก็ยิ่งยากเดี๋ยวจะรู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพร้อมนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับนาที10พร้อม ไปเอาละครับเอาแล้วครับ เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วโอ้เร็วมาแล้วเร็วทุเรียนมาแล้วทุเรียนแต่ว่าว่างแล้วสู้ไปเลย ไปขวาไปมายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ไปยังส่งอยู่ยังอยู่ได้ครับแต่ได้ทุเรียนมาโอ้โหมาแล้วให้นิดเดียวยังใช้ได้คุมจังหวะได้ดีมาก ยังใช้ได้อยู่ครับเข้า แล้ว หลับไปพวกขนาดเอานะครับยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่มีโอกาสมีโอกาส เร็วโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ เร็ว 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 เร็ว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  เร็ว เร็วนิดเดียวนิดเดียวเร็ว สุดท้ายสุดท้าย เร็ว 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 มา เตะโอ้โห โอ้
เออทำได้แฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยจริงนะครับเขาสนุกสนานกันทำไมคุณหน้าบึ้งครับคุณจิ้มเป็นไรครับ คุณเป็นไรครับ
อ้าว อย่าดื้อสิลูกมาเลย
ไปท้าเขาทำไม ไปท้าเขาทำไม
ไปหาพ่อโหนงก่อนลูก
โอ้ฟังการเรียกพ่อนะครับ3 คน
อ้าว
ไม่รู้ไปท้าทำไม
เรียกพ่อสิลูก
ว่าโหน่งครับ
อ๋อ แม่ขนาดมีหล่นด้วยนะเนี่ย
ไปเรียกพ่อเท่งพ่อหม่ำเขาลูก
ลิ้นรัวลิ้นรัวชัดชัดพอพอพอ
พอเท่งครับ
โอ้ลูกเออ
เออนี่หูตึงด้วย
ทำไมมันเก่งอย่างวะ
โอ้โห
ดังๆสิลูก
พ่อหม่ำครับ
ดังๆลูก
พ่อหม่ำ
เอาชัดๆเลยคำเดียวเลยพ่อ
พ่อ
เออไม่เป็นไรลูกไป
โอ้ เป็นว่าทำได้นะครับ
ทำได้ คุณเต้และได้คะแนนในรอบนี้นะคะ
อาจจะมีหล่นๆบ้างนะฮะก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเก็บอาจจะมีอุบัติเหตุนิดหน่อย
นะมีบ้าง ค่ะต้องขอบคุณนะคะสำหรับร้านอานนท์ร้านแก้วกิติผู้จัดการใหญ่ตลาดการค้าส่งสี่มุมเมืองรังสิตคุณเกียรติองค์ชัยวัฒนะด้วย
นะขอบคุณสามท่านนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณทั้ง 3ท่านขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ